สวัสดีครับ ผม kasetpaea นะครับวันนี้ มา เอาขี้งัวนะครับพี่น้อง มาเอาขี้งัวขี้ควายนะครับเนาะ เอาไปใส่กองปุ๋ยหมักนะครับ วัตถุดิบ วันนี้มาเบิ่งวัตถุดิบที่จะเอาไป ใส่กองปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง เป็นคอกงัวบ้านๆนะครับพี่น้อง ที่เป็นวัตถุดิบที่ดีนะครับ จะเอาไปใส่บนกองปุ๋ยหมักนะครับพี่น้อง ไปใส่บนกองปุ๋ยหมักนะครับก็ให้ได้หลายกระสอบเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ ไปปรับปรุงบำรุงดินนะครับ เป็นคอกบ้านๆนะครับพี่น้อง เฮาก็จะเอาไปหมักนะครับ หมักใส่กับ น้ำหมักพ่อดอนะครับ แล้วก็กากมันนะครับพี่น้อง กากมันเศษเหลือจากโรงงานนะครับ ที่เป็นวัสดุวัตวัตถุดิบอย่างดีนะครับพี่น้องขออภัยครับ ในการหมักนะครับ ขี้งัวนี่ก็ขาดบ่ได้คือกันนะครับเนาะขี้งัวขี้ไก่นะครับถ้าเฮามีเฮามีวัสดุต่างๆ เหลือ ใช้จากการเกษตรนะครับ เฮาจะเอามาหมักร่วมกันนะครับ เศษอาหารก็ได้นะครับ เราก็มาใส่น้ำหมัก แล้วก็เราก็เอามาราดกองปุ๋ยหมักเราเนาะครับ เพื่อเพิ่ม จุลินทรีย์และก็ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเนาะครับ ให้กับดินนะครับ มันเป็นทางที่เกษตรกรที่ควรจะเฮ็ดนะครับ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับ ในการทำการซื้อต่างๆนะครับ ปุ๋ยเคมีก็แพงนะครับ เราก็เอาอินทรีย์ เป็นหลักเคมี เป็นตัวเสริมนะครับพี่น้อง อินทรีย์หลักเคมีเสริมนะครับ ดินเราก็จะร่วนซุยก็งามนะครับ ลด ต้นทุนภาระการใช้จ่ายลงนะครับ แล้วก็เป็นเกษตรกรที่มั่นคงยั่งยืนได้นะครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดปุ๋ยใส่เองก็ ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับเฮ็ดไปมันก็บ่คุ้มค่าเนาะครับ ฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดปุ๋ยเองนะครับ ถึงจะ คุ้มค่าแล้วก็ ลดภาระลดภาระค่าใช้จ่ายเนาะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เกษตรกรเรามั่นคงยั่งยืนได้นะครับ อ่ะคลิปนี้ขอจบคลิปคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม